โย่สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่ม AMITOFO กันนะครับ คือผมอะอยากได้อะไรที่แบบ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เนื่องจากเราเป็นคนพุทธใช่ไหมแล้ว มีข่าวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาค่อนข้างจะเยอะมาก แล้วก็แบบไม่รู้ว่าฉันจะเอาอะไรเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจดี เราก็เลย <laughs> ไปเห็น กล่องสุ่มของเซตนี้นะครับ จริงๆแล้วของ AMITOFO เนี่ย ออกมาแล้วหลายคอลเลกชันซึ่ง ตรงอันเนี้ยจะเป็น Good Mindset เก่าแล้วแหละ แต่ เรารู้สึกว่าเราชอบเราก็เลยสั่งมายกบล็อกนะครับ ในบล็อกเนี้ยจริงๆอ่ะมันมีทั้งหมด แปด แบบ เป็น ตัว Secret สอง แบบแล้วก็ธรรมดาอีก หก แบบ รวมเป็น แปด ใช่ไหม แต่ในบล็อกเนี้ยจะมีทั้งหมด หก ดังนั้นถ้าเราอยากจะได้ ให้ครบเนี่ย เราอาจจะต้องไปสอแสวงหาเพิ่มเติม แต่วันเนี้ยอยากได้ตัว Secret เหมือนกัน ซึ่งตัว Secret เนี่ยมี สอง ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นหลวงเจ้มาร์กหน้านะครับ แล้วก็หลวงเจ้ที่เป็นนั่งแล้วมีแมวอยู่ภาพบอกว่าที่มีแมวอ่ะเออ เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันว่าจะได้ไหมครับ อ่า นี่ขอบอกก่อนว่าอันนี้เป็นชุดยูนิฟอร์มทำงานใช่ไหม แต่ตอนนี้มันเป็นเวลาพักนะครับ ก็เลย <laughs> มาอัดคลิป หาที่พึ่งทางใจให้ผมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะกันเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมีคัตเตอร์นะครับ นะครับ ปรึ้ง ปรึ้ง มีหกกล่องนะครับ ในนี้มีหกกล่อง ตื่นเต้นอยากได้ทุกแบบเลย เรามาเริ่มสุ่มกันเลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว จะหมดเวลาพักแล้วครับ <laughs> วันนี้อยู่คนเดียวก็เลยเหงา จริงๆไม่ได้อยู่คนเดียวหรอก อยู่กับน้อง แต่น้องน่าจะไปเข้าห้องน้ำ แต่น้องน่าจะมา ถ้าน้องมาก็จะเห็น react น้อง ถ้าน้องมาทัน กล่องแรกนะครับ โอ้ย กล่องแรกนะครับ จะเป็นตัวไหน วิธีแกะจริงๆแล้วดูจากทรง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันก่อน อันนี้ตัวกล่องนะครับ ก็จะ เป็น มีแบบ ให้เราดูนะครับ ทั้งหมด แปด แบบเนาะ อยากได้ตัวไหนกัน อยากได้ตัวไหนกัน เราอ่ะอยากได้โรเจมาร์กหน้า กับ อุ้มแมวที่เป็น Secret แต่ถ้าไม่ Secret ก็อยากได้เป็นที่มีดอกบัว เนี่ย ตรงเนี้ยก็น่าจะโอเค Calm down and work overtime <laughs> โอเค เรามารุ้นกันนะครับว่า อันแรกเนี่ยจะเป็นอะไร <laughs> ลุ้น ตื่นเต้น แกะยังไงให้ไม่เสียหาย ดูจากทรงแล้วเราแกะตูดดีกว่า แกะตูด ชาดาดาดา อ่า ตัวแรกพร้อมไหมเอ่ย ตัวแรก ตัวแรกนะครับ ตัวแรกจะเป็นอะไรเอ่ย รุ้น กันเลย ชอบ อ้า <laughs> ก็สวยดีนะ เป็น หลวงเจ้ว่าย อะไรวะ Eat whatever you want อ่าปางกินอาหาร <laughs> ถ้าเป็นศัพท์ภาษา เอ่อ กับพระเราจะเรียกว่าปางฉันอาหารหรือเปล่า <laughs> ก็สวยอยู่นะ นี่ จะมี ถาดรองเป็น เหมือนดอกบัวเนาะ แล้วก็ มีถาดอาหาร แล้วก็ส้อมกับมีดนะครับ มีส้อมกับมีดนี่ กล่องที่สองนะครับ นี่ อันที่สองนะครับ เป็นอะไร <laughs> ตื่นเต้น อยากได้ secret บ้างอ่ะ อุ๊ย มีกิมมิคอยู่ อาจจะเป็นแบบอะไรที่มีสีสีสันๆ ที่มันแบบใหญ่นิดนึง อะไรนะ อ๋อ ปางปลดทุกข์ <laughs> เป็น หลวงเจ้ปางปลดทุกข์นะครับ น่ารักไหม
น่ารักจัง
นี่ นี่ มีคนบอกออกมาดู ขณะนี้เป็นเวลาพักนะครับ ซึ่งใกล้เวลาเริ่มทำงานแล้ว <laughs> ครับ อ่ะ เดี๋ยวมารุ้นตัวที่สามกันนะครับ ครับ ยังไม่ได้ตัว Secret เลยละคิดว่าจะได้ไหม ซึ่งคิดว่าน่าจะไม่ได้ แง่
ตัว secret ก็คือจะไม่มีรูปในนี้
มีตัว Secret คือ สองตัวนี้
อ๋อ
ใช่ <laughs> สองตัวนี้เป็นตัว Secret <coughs> คือจะบอกว่าแก่ตูดอะแก่ยากมาก
Beautiful เนอะ
ใช
โอ้ย่มากหน้า
เฮ้ยแต่กิมมิคเขาสวยนะ อะ <laughs> อึ๊บ เฮ้ยออกไหม อ๋อจ้ะเป็นไร ถือว่า จ้า <laughs> อันเนี้ยผมว่า นอน นอนมานะฮะ เห็นไหมนอนมาเลย นอนเล่นมือถือนะครับ อู้ I want to lie fast โอเค สามตัวผ่านไปแล้วนะฮะ เหลืออีกสามตัว คิดว่าจะได้ตัว secret บ้างไหม คนไม่มีดวงไม่มีโชคอย่างเรา อย่าไปหวังแม่งเลย ไม่ได้ ไม่เอาก็ได้ ได้ตัวไหนก็ได้ อย่างน้อยก็มีที่พึ่งทางใจ สาธุ ตัวไหนก็ได้ ขอแค่ ให้เป็นที่พึ่งทางใจก็พอ คือกูเหนื่อยเวลาแกะมาก แกะยากอะ ปรึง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  secret ให้ผมบ้างเถอะครับ มาร์กหน้าบ้างไหมอ่ะอันนี้กูว่าไม่มาร์กแหละ มาร์กไหมมาร์กไหม มาร์กไม่มาร์กมาร์กไม่มาร์กมาร์กไม่มาร์กจ้า อุ๊ย อ๋อ โธ่นึกว่านั่งมาร์ก เป็นปาง ที่เสียบกับคำภาษา ที่เราอ่านไม่ออกนะครับ <laughs> อุตส่าห์ดีใจหรือว่าจะได้มาร์กหน้า โอ้ย เป็นปัง alright okay it's okay นะครับ อืม ทุกคน ทุกคน เหลืออีกสองกล่อง secret จะมาสักตัวไหม นี่คือว่าไม่ คิดว่าไม่ คิดว่าไม่ secret เหลืออีกสองกล่องเท่านั้น เอากล่องไหนก่อนดี ขวาซ้าย ขวาซ้าย กล่องไหนก็ค่าเท่ากัน เพราะแกะวันนี้เหมือนกัน กล่องนี้ละกัน ขอ secret เถอะ ได้ไหม ไม่ secret ก็ไปหาซื้อก็ได้ว่ะ <laughs> โอ้ย อย่างน้อยก็มีที่พึ่งทางใจ ตั้งหก ตัว ใช่ไหม อย่างน้อยก็มีที่พึ่งทางใจวะหกตัวเนี่ย เฮ้ย บางกล่องก็แกะสวยๆ เออ นี่รู้วิธีแกะให้สวยละ จนจะหมด เฮ้ย อ๋อ เฮ้ยทำไม <laughs> เฮ้ยทำไม ไม่ secret หรอกใช่ไหม นี่ secret ไหม ก็คงไม่ <laughs> ว่า ไม่มีคอร์ <gasps> เฮ้ย อันนี้น่ารัก ไม่ secret แต่น่ารัก เป็นอันที่เราอยากได้ด้วย Calm down and work overtime นี่จ้ะ นี่แล้วเขาก็จะมีอันนี้มาให้ด้วย เป็นฐานรอง ฐานรอง ก็จะใส่รวมกันนี้ชิปนี่ Calm down and work overtime กล่องสุดท้ายละ ไม่คาดหวัง เพราะว่า ไม่คาดหวังคือไม่ผิดหวังเนาะกล่องสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะจบกันไป อย่างน้อยเราก็มีที่พึ่งทางใจถึง หก ตัว หรือไม่ก็ไปซื้อมาเพิ่มนะครับ ซื้อมาเพิ่มไหม ซื้อเพิ่มปะ ซื้อเพิ่มเถอะ ไม่ซื้อก็ไม่ซื้อ บางทีก็ต้องแก้ปัญหาชีวิตด้วยเงินนะเนาะ โอ้ กูว่ากูไม่ secret แน่เลยว่ะ อ๋อเขามีการ์ดมาให้ด้วย เออ ทุกคนจะบอกว่าเขามีการ์ดมาให้ด้วยนะครับผมยังไม่ได้โชว์การ์ด โอเค <laughs> เห็นการ์ดก็รู้แล้วว่าต้องทำใจว่าไม่ได้ secret ก็คนไม่มีดวงอะเนาะ โอเค แต่อันนี้ก็สวย ต่อให้ไม่ได้ secret ก็ไม่เป็นไร อ่า เสียใจคนไม่มีดวงว่ะ แต่อันนี้สวยมากทุกคน อันนี้นี่เขาจะมีการ์ดมาให้ เราไม่ได้โชว์การ์ด มัวแต่ ตื่นเต้น นี่เขาก็จะมีการ์ดมาให้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ อ่า อันสุดท้าย มีชื่อว่า Retired with money in hand นี่ money money สาธุ ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ เย้ โอเค สรุปคือไม่ได้ตัว secret เลยที่อยากได้แม่งเซ็งชิบหายเลย โอเค โอเค หมดเวลาพักแล้วครับ ได้เวลากลับไปทำ โอ ที โอ้ calm down work overtime นะครับ สงบจิตสงบใจและไปทำ โอ ที ต่อ ไม่ได้ secret เลยสักตัว ก็คนมันไม่มีดวงอ่ะแม่งโอ้ยเซ็งเว้ย สวัสดีครับ เย้